สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ พบกับฝรั่งฝั่งโขงอีกแล้วจ้ะ เดินสีนาตาสีเมื่อยๆจ้ะ ครับผมอาณาจักรมาทางนี้ก่อน อาณาจักรครับผมไป วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไป ทำบุญด้วยกันนะคะ จะไปวัดไทยกันจ้ะ จะไปวัดไทยเพื่อนไปเบิดฝรั่งฝั่งโขงมาที่หลังมูจ้ะ ไปทำบุญกันจ้ะมาไปเบิ่งน้ำกันจ้าว่า อยู่ เมืองนอกเมืองนา มีวัดไทยเฮ็ดจังใดคือบ้านคือเมืองเฮาบ่เนาะจ้ะเนาะเป็นจังใดเนาะ มาไปเบิ่งน้ำฝรั่งฝั่งโขงเลยจ้ะ ย่างจากบ้านฝรั่งฝั่งโขงมากับบ่ไก่จะย่างประมาณ สิบห้านาทีก็ถึงจ้ะ บ่ไก่บันไดจ้ะ ไปไปฝรั่งฝั่งโขงย่างมาสิบห้านาทีจ้ะบ่ไก่
ไม่ไกล
อุ้ยมาไปเบิ่งน้ำกันเนาะจ้าว่า มันมีอย่างแน่อยู่ในไอ้วัดเฮ็ดจังใดแน่เนาะจ้ะคนจะหลายบ่บ่บ่มีงานอย่างเด้อจ้ะเพียงแต่เฮาไปอั่น ทำบุญกันซื่อๆเนาะจ้ะเนาะไปตามฝรั่งฝั่งโขงไปดูเลยจ้า จ้ะเบิ่งอาหารการกิน
อันไหน
อันนี้ที่โต๊ะวางถวายพระจ้ะตรงนี้ คนไทยหลาย มากันแบบนี้แหละจ้ะ หลายอยู่ <laughs> แนวกินหลาย เตรียมแนวอยู่แนวกินตรงนี้
แล้วขาวยังสบายดีใช่ไหม
คนหลายอยู่จ้ะ คนมาหลาย
อะไรคะอะไร พริก เอาใส่ใส่
แตงโมงามแพงงาม
ใส่
แดงดีขนาดแดง
ใจ
มีผัดหยัง
หลวงพ่อ หลวงพ่อลงไง จ้าไปละไปละ
คนหลายหลายจ้ะมื้อนี้ อันนี้แซนด์วิช อันนี้แซนด์วิชน่ากินมากอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้อง
ขนมครกก็มี
ไม่ต้องไปข้างล่างไปข้างล่าง
แซนด์วิชก็มี อันนี้ส้มตำก็มีขาดบ่ได้ ส้มตำของเฮา
เทเทใส่ถ้วยพี่มีจะถ้วย
แนวอยู่แนวกิน
มีถ้วยน้อยจ้ะ มีถ้วยน้อย
คนหลาย คนเยอะ คนเยอะเลย เตรียมอยู่เตรียมกิน เตรียม
โอ้นั่นเอาไปร่วมกันมองหันเลย
แนวถวายวัด ถวายพระ
เป็ด จะไว้ใส่หลังใส่
เออได้จาน
บักโมไม่มี
บักโมไม่มีเม็ด ดี อันนี้ปน
อุ้ยแต่ปนจ้าปน
ปนปลาทูก่อน
จ้าปนปลา
เป็นตาแซ่บ ยังบ่ซันยังบ่ซันแต่ของเป็นตาแซ่บ
เออ เดี๋ยวกินก็แซ่บแล้ว
บ่เลยจ้ะ
โอ้ยล่มเด้อแกงหน่อไม้ก็มี เยอะแยะ
ปัดเลยปัดเลย นะฮะก็จะได้แบ่งไปสู่ใส่จานญาติโยมมากินนึกเราหลังจากพระเสร็จ
นี่ของหวาน แตงโม ขนมโคก อันนี้ก็เป็นของหวานบ่ <laughs> ของหวานอันนี้ก็ของหวานบ่ว่าสิว่า <laughs> องุ่น เฮ็ดโลดเฮ็ดโลด ผลไม้หลวงหลาย ของหวาน
คุณนาย ปิดฟิล์ม
เออไว้ด้านหลังเลยนะฟิล์มไปไหนรู้อ่ะ ฟิล์มไปไหน
รอบรอบวัด บรรยากาศในวัดอาณาจักรก็ไปเดินเล่นไหนไม่รู้ คนหลาย ลุงติงอยู่คน
นี่ไง
ตำรถนะ ตำรถตำรถ
เปิดที่เปิด มองเปิดออกแล้วพับพับ
หอยหอยได้ยังไง
พวกหนึ่งแล้ว
อาจารย์
ขาดบ่ได้ตำบักหุ่ง
ใส่บักถั่ว
อย่างเนี่ย
ปลาร้านาง
แม่พิมพ์
นางพิมพ์มิพาย
อืม บ่ทันเคยลองจักเทื่อ ไม่ได้สิได้ลอง
พี่หนุ่ม
อ๋อ อย่าลืมผงชูรสเด้อ
ได้หน่อยเดียว
ใส่หน่อยมันก็แซ่บหน่อยดิ
อืมดีกว่า
น้ำตาลใส่แล้วบ่
น้ำตาลใส่ละ เอาหน้ามันใส่ ต่ำมาแล้วตั้งหน่อย
สิบ่เค็มบ่น้ำโอ้
บอกบอกเขาชิมละ มีอีปูมีอย่างน้ำนี่
เออมีอีกระปูน้ำอืมน้ำข้น
อืม อืม ตัวเก็บ
ๆอ่ะเอกนั่งข้างมามอง นี่นี่นี่
มีเยอะแยะลูกไปเอาไปเอา
อืมเดี๋ยวก็ไปเอาไม่เป็นไร
ก่อนที่จะรับพรเป็นภาษาบาลี
ก็ค่อยอยู่นี่
ปรารภเป็นภาษาไทยเสียก่อนขออาราธนา
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาหาท่านสะดวกสบาย ญาติโยมเองก็ อยู่ใกล้วัดก็สะดวกสบายในการมาทำบุญกับหลวงพ่อ ที่นี่เนาะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของพระอาจารย์เองที่มาที่นี่ครั้งแรกก็เห็นแล้วก็ถือว่าเป็นทำเลที่เหมาะสมมากนะ ไปมาสะดวกนะก็เดินทางสะดวก ญาติโยมฉะนั้นก็ให้มาบ่อยๆเนาะโยม <laughs> มาที่นี่เนาะก็ถือว่าวันนี้ได้มา ก็เพิ่งแจ้งหลวงพ่อ ได้แค่วันสองวัน
ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุตเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังสุทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต